Cat baby baby cat baby cat ไปไหนลูก baby cat baby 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 มานี่มามานี่ลูก go go you see อะไรอะไร ไป วิ่ง วิ่งไปแล้ว เขาไม่คุ้น อ่า โอ้เดี๋ยวยังไม่ได้เอา อาหารมา เดี๋ยวลูกเดี๋ยว อืม โอ้อยู่ครบอยู่ครบ สี่ตัว รอดปลอดภัย เดี๋ยวลูกค้าไปเอาข้าวมาให้ ไม่ได้เตรียมมา แค่มาทักทายท่านฝรั่งท่าน ท่านบอกว่า เห็นพัฒนาตรงลาน ที่จอดรถ ลาน ข้างวัด จะตัดต้นไม้หรือเปล่าท่านว่า ว่าไม่ได้ตัด พัฒนาไว้ ให้เป็นที่ จอดรถแค่นั้นเองบอกเขา เขาเป็นห่วงกรณีกลัวตัดต้นไม้ เขาพูด สื่อภาษา ก็จะสื่อรู้ว่า เขาเป็นห่วงต้นไม้ เพิ่งคุยกันเสร็จไปครับ เดี๋ยวจะเขาบอกว่าช่วยโทรแจ้งหน่อย มีหมายเลขเลขโทรโฟนไหม โทรโฟนไหม ท่านชอบต้นไม้ อย่างนี้นะครับ ท่านเป็น สถาปนิกกันนะ ไม่ใช่แค่ วิศวกร ธรรมดานะครับ ท่านมาพำนักในเมืองไทยเรา เป็นคนมี จิตใจชอบธรรมชาติ ชอบความสงบ ต้นพุทธ เดี๋ยวจะนำไป เด็ดไปบูชา พระ ที่หิ้งขอโชคขอพรนะครับ พรุ่งนี้ก็เป็นวันพระ เป็นวันศีล นก เสียงนกจิบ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  เขามากินลูกตะขบครับ อีกหน่อยก็สุก เป็นที่พำนักของนก อ่านะครับ นกชนิดนี้หาดูยาก ตัวเล็กๆแต่สวยงามนะครับ เห็นท่านชาวฝรั่งท่านมา เรียกแต่เช้าเลย ท่านมาถาม เป็นห่วงด้วยความเป็นห่วงว่า กลัวจะตัดต้นไม้ เพราะท่านชอบความเป็น ปกคลุมเป็นเถา วัลย์เป็นธรรมชาติ รักความสงบร่มรื่น แต่ท่านเป็นห่วงว่า จะตัดต้นไม้นี้ไหมเห็น The Cleaning ทำความสะอาดบริเวณ ด้วยความเป็นห่วง เพราะเขาคิด ในการพูดคุยกันเขาว่า ถ้าทำกำแพง จากแนว ตรงนี้มา ถ้ามาจะหลดตรงนี้ก็ตรงต้นไม้ ต้นไม้ก็คงถูกตัดทิ้งไปท่านเสียดาย ท่านเลยมา แจ้งว่า ขออย่าให้ตัดได้ไหมเขาเลยแจ้งว่า ยังตัดไม่ได้เพราะพื้นที่นี้ยังมีเจ้าของอยู่ ยังไม่ใช่เป็นของทางที่ธรณีสงฆ์ แต่ต่อไปคงจะใช่อะ แต่ตอนนี้ยังติดต่อทำการ ตกลงซื้อขายกันยังไม่ได้แจ้งไปประมาณนั้นครับ พื้นที่นี้ก็เลยยังอยู่ในครอบครองของเจ้าของอยู่ ที่พัฒนา ให้สะอาดตรงนี้ก็ต้องการใช้เนื้อที่ให้เป็นประโยชน์ เพราะอีกหน่อย ก็จะได้ใช้พื้นที่บริเวณนี้จัดงานปอยหลวง จะได้กางเต็นท์ทำประโยชน์ ใช้พื้นที่ตรงนี้ เป็นสถานที่ปฏิบัติ จิตของสงฆ์ ที่คงจะเกิดขึ้นในงานปอยหลวง วันที่สอง ถึงห้ามีนานี้ครับ ได้แจ้งเขาไปประมาณนี้ครับด้วยเขาเป็นห่วง เกรงว่าจะตัดต้นไม้ทิ้งไป เขาชอบความเป็นร่มรื่น เพราะว่า very full the tree very full I like the tree โอเคครับ ขอคลิปไลฟ์แค่นี้ก่อนนะครับ แจ้งให้รู้ว่า ชาวฝรั่งท่านนี้ท่านเป็นห่วง ในกรณี จะตัดต้นไม้ทิ้งไปครับ แจ้งท่านไปแล้วว่าไม่ตัด ยังไม่ได้อยู่ในความ กรรมสิทธิ์ของทาง ที่ธรณีสงฆ์ครับ ยังคงเป็นของชาวบ้าน อยู่ครับ ขอแจ้งแค่นี้นะครับ